วันนี้จังหวัดพัทลุงเขามีจัดแถลงข่าวส่งเทศกาลกีฬาแห่งความสุขเชิงสร้างสรรค์ Phatthalung Sport Fest เอาใจนักท่องเที่ยว นักกีฬามัลติสปอร์ตสายเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
มีนานาสารพัน เอิงเอยนานา ที่ช่วย
และนี่ก็คือบรรยากาศที่ห้องโดมโรงแรมลำปำรีสอร์ท จังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งเขาจัดแถลงข่าว งานเทศกาลกีฬาแห่งความสุข Phatthalung Sport Fest ภายใต้แนวคิดกีฬา เพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่ผสานกีฬาดนตรีภาพยนตร์และของดีชุมชนเพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจแก่ผู้ร่วมงาน หวังกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง ระหว่างวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงนะครับ โดยนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมกล่าวว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้รับการยกให้เป็นหนึ่งในเมืองกีฬาหรือว่า sport city ของประเทศไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของจังหวัด
ทราบกันว่าพัทลุงเราเนี่ย
ในการใช้กีฬาเป็นเครื่องมือสำคัญ
นอกจากจะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมแล้วนะครับในส่วนของ
ในการส่งเสริมเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือว่า
ที่เที่ยวนะครับ เพราะงั้น
sport tourism
อาหารบางชนิดเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ทราบว่ากล้วยพัทลุงเราขนาดนี้ไปไกลแล้วนะครับ
ซึ่งกำลังกลายเป็นกิจกรรมยอดนิยมที่สามารถเชื่อมโยงและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนได้เป็นอย่างดี สำหรับงาน Phatthalung Sport Fest ที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้นับเป็นโอกาส อันดีในการนำเสนอการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในรูปแบบใหม่ที่ผสมผสานกีฬาเข้ากับความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นดนตรีภาพยนตร์หรืออาหารท้องถิ่น โดยมุ่งหวังให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลายและก็ประทับใจ ซึ่งเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนในครั้งนี้เนี่ย จะจดจำความงามของเมืองและก็ผู้คนกลับไป และพร้อมที่จะกลับมาเยือนอีกครั้งในอนาคตนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและก็สร้างแรงบันดาลใจ
ผมเลือกบริษัทเนื่องจากไม่ชนกับกีฬาไตรกีฬาจังหวัดอื่นเลยนะครับ
ให้จังหวัดเติบโตอย่างมั่นคงในฐานะเมืองกีฬาแห่งคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับ
โดยเฉพาะ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะไม่มีกีฬาไตรกีฬาในช่วงสามวันที่เราจัดนะครับ
ทางด้านนายสุรัตน์จรณโยธินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง
เลยไปถึงจังหวัดหัวหินนะครับหัวหินก็ไตรกีฬาเหมือนกันผมหลีกหัวหินนะครับเนื่องจากว่า
กล่าวว่าพัทลุงสปอร์ตเฟสเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการพัฒนา
ไตรกีฬาเนี่ยของพัทลุงไม่เป็นมาตรฐานนะครับ
ท่องเที่ยว และกีฬาแนวใหม่จังหวัดพัทลุงซึ่งประกอบด้วยการจัดกิจกรรมกีฬาไตรกีฬาทวิกีฬาระยะสปรินต์วิ่ง
เนื่องจากว่านักกีฬาไตรกีฬาระดับชาติเขาก็มาด้วยนะครับ
fun run และผสมผสานความบันเทิงจากศิลปินยอดนิยมได้แก่อาทอม ชนกันเสือสองเลและเฟียสควีนออนสตรีท รวมถึงกิจกรรมการชมภาพยนตร์สามมิติริมทะเลที่เปิดโอกาสให้กับครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันพร้อมเสิร์ฟอาหารอร่อยท้องถิ่นภายใต้บรรยากาศการช้อปปิ้งที่ต้องไม่พลาดโดยการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก หน่วยงานภาครัฐและเอกชนจังหวัดพัทลุงเพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศการซื้อขายและก็กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนทั้งระยะสั้นและระยะยาวอย่างยั่งยืน โดยสิบตำรวจเอกสุพัฒน์ทรัพย์แก้วปลัดเทศบาลเมืองพัทลุงเชื่อมั่นว่าแหล่งท่องเที่ยวหาดแสนสุขลำปำมีความพร้อมอย่างยิ่งในการเป็นสถานที่จัดงาน Phatthalung Sport Fest ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับนักกีฬานักท่องเที่ยวตลอดจนการอำนวยความสะดวกในทุกด้านทั้งเรื่องความปลอดภัยการจราจรและการบริการต่างๆการเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านนี้เชื่อว่าจะสามารถสร้างรอยยิ้มความประทับใจและประสบการณ์ที่ดีให้แก่ผู้เข้าร่วมงานทุกคนพร้อมทั้งเป็นแรงบันดาล
ทราบกันว่าพัทลุงเราเนี่ย นอกจากจะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมแล้วนะครับในส่วนของเอ่อที่เที่ยวก็แล้วเพราะฉะนั้น อาหารบางชนิดเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ทราบว่ากล้วยพัทลุงเรานั้นมีรางวัลไทยแล้วนะครับ
ใจและก็ ผลักดันสำคัญในการพัฒนาพัทลุงให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปในอนาคตขณะที่นายเคนหนูฤทธิ์รองประธานหอการค้าจังหวัดพัทลุงระบุว่า งาน Phatthalung Sport Fest เนี่ยถือเป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์พฤติกรรมและก็แนวโน้มของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดีและการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายให้กับผู้เข้าร่วมงานแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้เกิดธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไลฟ์สไตล์และการท่องเที่ยวซึ่งมีบทบาทสำคัญในการหมุนเวียนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดพัทลุงนะครับ
ผมเลือกปฏิบัติเนื่องจากไม่ชนกับกีฬาไตรกีฬาจังหวัดอื่นเลยนะครับ โดยเฉพาะ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะไม่มีกีฬาไตรกีฬาในช่วง สาม วันที่เราจัดนะครับเอ่อเลยไปถึงขนาดหัวหินนะครับหัวหินก็ตัดไตรกีฬาเหมือนกันผมหลีกหัวหินนะครับ เนื่องจากว่าอยากให้ไตรกีฬาเนี่ยของพัทลุงให้เป็นมาตรฐานนะครับ เนื่องจากว่านักกีฬาไตรกีฬาระดับชาติเขาก็มาด้วยนะครับใน
มีนานาสาร
งาน Phatthalung Sport Fest เทศกาลกีฬาแห่งความสุขพร้อม ส่งมอบความสุขและก็ประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้ร่วมกิจกรรมผ่านกิจกรรมกีฬาและก็ความบันเทิงรวมถึงเสิร์ฟสุขภาพดีผ่านอาหารอร่อยโดยความร่วมมือของชุมชนซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึงวันอาทิตย์ ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงนะครับนอกจากคนพัทลุง ที่จะได้เตรียมตัวในการเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย คนต่างจังหวัดนะครับทราบข่าวนี้ก็อยากที่จะให้มาสัมผัสกับบรรยากาศแห่งการเป็นเมืองกีฬาหรือว่า Sport City ที่จังหวัดพัทลุงโดยเฉพาะที่หาดแสนสุขลำปำนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกต่อกันด้วยนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ